ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับ ครับเมื่อนี้ก็บ่าวโชคก็จะเก็บผักบุ้งขายนะครับ ก็เก็บร้อยหนึ่งนะครับ พี่น้องแล้วก็ อ่าสาวเขียวมันก็จะมาตัดใบ อ่าตัดใบ มะเขือเปราะนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ้งนะครับ ครับก็ ตัดแต่งต้นมะเขือจังหน่อยครับกำลังเป็นดอกเป็นหน่วยครับ อ่าตัดใบใต้ออกพี่น้องอ่านี่ครับ ตัดใบใต้ออกถอนหญ้าใบนี้น้อยตัดออกเลยนั่นแหละอ่านั่นแหละ คือใบล่างให้ ให้เพิ่นปงๆไว้ครับ อ่าบ่ต้องให้หกหลายพี่น้อง ก็ตัดใบใต้ๆออกแล้วก็นี่ถอนหญ้าหน่อยนึง ครับ กำลังเป็นหน่วยพี่น้องอ่านี่ครับ กำลังติดดอกออกผล มะเขือเปราะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวครับอากาศหนาวก็ อ่าต้องระวังเรื่องเรื่องล่าน้ำค้างต่างๆนะครับพี่น้องอากาศหนาวประมาณสามมื้อแล้วครับหนาว มะเขือก็ติดหน่วยดีอยู่ครับนี่ครับติดดอก แบบนี้นี่เป็นหน่วยครับแบบนี้ออกมาเดียวๆแบบนี้เป็นหน่วยนะครับ ครับแต่งไปเรื่อยๆครับผม แต่งออก เพื่อจะให้ เพื่อนไปเลี้ยงหน่วยนะครับเลี้ยงหน่วยเลี้ยงดอกนะครับ ให้ติดดอกติดหน่วย ถ้าใบไต้หลายๆก็ อาหารบ่เพียงพอนะครับพี่น้องก็แต่งออกหน่อยนึง นะครับ แต่งออกนิดนึง ครับพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับปลูกประมาณ เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งก็ ครับเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับพี่น้องก็เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับ ก็บ่เคยปลูกมะเขือแบบนี้มาก่อนนะครับพี่น้องก็ปลูกครั้งแรก อันนี้ครับพี่น้องก็ ก็เริ่มติดหน่วยแล้วครับเนี่ยติดหน่วยแล้ว ครับก็แต่ง หาใบใต้ๆออกนะครับพี่น้อง ก็ติดดอกติดหน่วยดีอยู่ครับ ก็ปลูกครั้งแรก นี่ครับ เริ่มติด ก็ติดทุกแขนงนะครับสำหรับดอก ตัวใต้ก็เริ่มติดหน่วยแล้ว ครับก็เดี๋ยวให้สาวเขียวแต่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง สาวเขียวก็จะแต่งใบ ใบไหลส่งลงลางๆตัดออกให้เบิดนะครับ อาจจะนำโรคได้นะครับโรคจากดินนะครับพี่น้อง ตัดออกเลย นั่นละใบน้อยๆตัดออกอย่าตัดหน่วยค่อยเด้อนะ <laughs> ติดหน่วยแล้วพี่น้อง อ่านี่ครับ ติดหน่วยแล้ว ติดหน่วยเรียบร้อย นี่ครับน้อยๆเอาออกเลยครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปเก็บผักบุ้งครับบัดนี้ เก็บผักบุ้งตัดออกรถนะใบใดที่ปกปก นะ ใบใดที่ลงดินครับตัดรถครับพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นไหมครับเก็บผักบุ้งก่อนครับพี่น้องครับ เก็บขายอีกจักร้อยหนึ่งครับพี่น้อง ถ้าเขาเอาไปขายเพื่อนก็จะเอาแบบที่แบบถอนรากนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าการเก็บก็จะได้หลายมือนะครับ อย่างสมมุติว่าร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อไปนะครับ เพื่อนก็จะเอาไว้ เอาไว้หลายมือนะครับพี่น้อง สามารถเก็บได้หลายมือพี่น้องถ้าเขาตัดไป ถ้าตัดไปขายเลยนี่บ่ค่อยมีคนอยากซื้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าซื้อไปแป๊บเดียวก็เหี่ยวแล้ว ก็เลยต้องนี่แหละครับ ตามตลาดนัดกับจังที่แหละครับพี่น้องตลาดนัดตลาดสดเขาก็ ถอนขายแบบนี้นะครับ ครับเบิดแปลงแล้วครับ ถ้าเบิดแปลงนั้นแล้วก็ เดี๋ยวเก็บแปลงนี้ต่อครับ ครับเจ็ดมัดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปยามสาวเขียวกันก่อนครับพี่น้อง จากการที่ ตัดทุกต้นนี่มีต้นไหนมีปัญหาบ่ ใบใหม่
บ่มีจ้ะ
บ่มีเห็นบ่
บ่มีบ่มีงาม
ครับ กับ
สวยงามทุกต้น
กับปลูกทีจักหน่อยพี่น้อง พื้นที่มีหน่อยครับเลยปลูกทีแต่ว่าตามจริงบะเขือต้อง อ่าผมว่าต้องเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งน่าจะพอดี ครับสาวเขียวกับแตงไปเรื่อยครับ ก็เหลืออีกน้อยเดียวครับก็จะเลี้ยวแล้วนะครับ
มีแต่มดแดงสมเฮ็ดห้างบ่ได้เด้อ
เกิดเกิดดีอยู่ครับ ติดดอกดีอยู่ อ่านี่ครับ ติดดอก นี่ก็ติดดอก อันนี้ครับติดดอก อันนี้ก็ติดดอกครับ ทางล่างก็ ติดหน่วยแล้วอันนี้ครับ ติดลูกแล้ว ก็เป็น เริ่มไหมนะครับพี่น้อง เริ่มติดหน่วยต่อไปก็ จะ ติดเป็นรุ่นๆไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ติดไปเรื่อยๆ อันนี้ครับคือ อันนี้ครับคือต้นนี้เนาะครับเนาะ ครับต้นนี้ก็ มีดอก เป็นรุ่นๆไปครับเนี่ย ตัวล่างก็ติดหน่วย ติดบ่ล่ะ อ่าติดหน่วยแล้วครับเนี่ย ติดลูกแล้ว ครับหลังจากนี้แล้วก็จะเข้าอำเภอนะครับพี่น้องพอดี อ่านัด เอฟ ซี นะครับเป็น พอดีเพิ่นมาโรงพยาบาลศรีบุญเรืองนะครับพี่น้อง เพิ่นอยากได้ต้นบักเน่าครับ เดี๋ยวจะเอา เพิ่นอยากได้ต้นบักเน่านะครับเดี๋ยวจะเอาต้นบักเน่าไปส่งเพิ่น มะนาวไร้เมล็ดสี่สี่ต้นครับเดี๋ยวต้องเอาไปส่งเพิ่นอยู่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองครับ พอดีแล้วครับจะได้เข้าตลาดไปซื้อไปซื้อของอยู่ครับ จะเอา บักนาวไปส่งเพิ่นน้ำ อยากจะใหญ่ซ่าหน่อยนึงนะครับถ้าบ้านที่ จะมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ แปลงแปลงแรกโอเคอยู่ครับ แปลงนี้ก็แปลงนี้ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าก็ที่ไปหน่อยนึง
พี่ตัวผู้เปิดน้ำข้างล่างเลย
อ่า อ่ะ เดี๋ยวสาวเขียวเอา ไปล่างครับพี่น้องอันนี้ครับ สาวเขียวไปล่างก่อน ของผมอีกสองมัดครับ ครับแต่ล่างจักหน่อยนะครับพี่น้องล่างดินอ่าล่างดินออกจากรากนะครับ จำพอดีปะ
พอดี
ครับจำพอดีแล้วครับพี่น้องสิบบาท สิบบาทผมก็ว่าได้หลายอยู่ครับ สิบบาทก็ได้หลายอยู่ ครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ่าวโชคสาวเขียวนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ที่ติดตามรับชม
อ่าขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจนะครับ ก็เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังใจครับผม